สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าน้ำหมักที่จะเร่งการเจริญเติบโตการแตกหน่อใหม่ของกวักมรกตเนี่ยเราใช้น้ำหมักประเภทไหนดีครับผม สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราใช้น้ำหมักอะไรครับผมที่จะเร่งการแตกหน่อแทงยอดใหม่ของเจ้าต้นกวักมรกตของเรานะครับผมนี่ครับผมผมก็มีเรียงรายกันไว้อยู่เลยน้ำหมักมากมายรวมถึงนี่เจ้า บี วัน เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะใช้อะไรได้นะครับในการที่จะเร่งโตเร่งการแตกหน่อใหม่ยอดใหม่นะครับของต้นไม้ของเราครับครับนี่เห็นไหมครับก็โตแตกยอดใหม่ออกมานะครับในเวลาอันรวดเร็วอันนี้ก็คือเลี้ยงไว้น่าจะประมาณตามเวลาของเขาด้วยครับผมประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็มีหน่อใหม่ออกมานะครับผมอ่ะทีนี้อ้าวเก็บไว้ก่อนนี่เรามาทายกันดีกว่าครับผมมีว่าอะไรมีหนึ่งเจ้าปวกไข่นะครับผมฮอร์โมนไข่นมนะหน่อกล้วยครับผมหน่อกล้วยบวกไตโคเดอร์มาครับผมโอ้แล้วก็นี่ อี เอ็ม ครับผมผมผมเป็นผมผมจะเลือกอะไรครับผมอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าเราจำได้นะครับว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดของต้นกวักมรกตไปแล้วนะครับว่าเขาเป็นพืชที่มีลำต้นใต้ดินนะครับเหมือนอะไรครับผมเหมือนอะไรครับเหมือนต้นกล้วยครับผมก็คือเพราะนั้นจึงเป็นคำตอบว่าน้ำหมักอะไรที่เราจะเร่งการเจริญเติบโตนะครับผมนะคำตอบก็คือผมก็จะใช้เนี่ยครับผมสูตรของหน่อกล้วยครับผมแล้วก็ บี วัน นะ บี วัน นี่ก็คือเป็นที่รู้กันนะครับผมว่าเป็นไอตัวน้ำยาเร่งรากนะครับผมก็สามารถใช้ได้ดีนะครับผมส่วนตัวเสริมอื่นๆก็คือนี่หน่อกล้วยนะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นสูตรหน่อกล้วยผสมไตโคเดอร์มาอันนี้ก็คือเป็นหน่อกล้วยเพียวๆนะครับผมก็ใช้สลับกันไปสลับกันมาครับผมไอ้สามตัวนี้อีกอันหนึ่งที่ใช้ได้นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนี่เลยสารพัดประโยชน์เลยครับน้ำหมัก อี เอ็ม ครับผมสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าอีกแต่ส่วนที่อันอื่นๆที่ผมใช้นะครับจาวปลวกก็ใช้สำหรับตอนเตรียมดินหมักดินนะครับผมใช้ได้ดีมันสามารถที่จะย่อยสลายแล้วก็ปรับสมดุลของพวกแบคทีเรียนะครับในดินได้เป็นอย่างดีครับผมส่วนอีที่ไม่ใช้นะครับเพราะมีประสบการณ์ที่แย่กับมันนะครับผมก็คือเจ้าฮอร์โมนไข่กับนมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนในส่วนไอตัวเจ้าส่วนไอไอที่มันมีส่วนผสมของไข่กับนมเนี่ยไอฮอร์โมนเร่งเร่งโตเนี่ยนะไอมันน่าจะดีกับไอพวกไม้ผลนะครับไม้ผลการออกดอกแล้วก็ของการเป็นไม้ผลเนี่ยน่าอาจะดีให้ผลที่ดีกว่าเนื่องมาจากว่าอะไรครับผมเคยลองใช้กับตัว พวก การปลูกไฮโดรโปนิกนะครับปรากฏว่าเน่าแล้วคือลองทุกครั้งเน่าทุกครั้งคือคุมปัจจัยอื่นดีแล้วนะครับแต่พอใส่อันนี้ไปปรากฏว่าเหมือนมันไอ้พวกพืชอย่างไอ้พวกที่เป็นอวบน้ำหรือพวกนี้นะครับไม่ work นะครับเวลาที่เราใช้อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่หรือนมสดอะไรเนี้ยกับกวักมรกตเนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าเคยใช้แล้วไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับแต่ในขณะที่ไอ้ที่ใช้แล้วประทับใจก็เนี่ยนะครับหน่อกล้วย อี เอ็ม บี หนึ่ง เนี่ยนะครับผมใช้ได้ใช้เขาดำใช้ได้ดีนะครับก็ทำงานเขาได้แต่ว่าถ้าเกิดซื้อหาซื้อง่ายก็เนี่ยครับผม อี เอ็ม นะซื้อง่ายครับผม สรุปนะครับที่ผมเลือกเจ้าจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับผมมันก็ได้ประโยชน์ได้หลายแง่มุมนะครับอันดับแรกมันก็ทำให้ มีตัวฮอร์โมนนะครับตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนออกซินนะครับผมซึ่งออกซินเนี่ยมันจะอยู่ที่รากแล้วก็อยู่ที่บนยอดมันเร่งการเจริญเติบโตของตัวบริเวณหน่อนะครับแล้วก็อาจจะเร่งการแตกตาใหม่แล้วก็เร่ง การเกิดยอดใหม่นะครับผมนี่แหละครับมันก็จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้มีการเจริญเติบโตมีการแตกหน่อของเจ้ากวักมรกตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอีกอันนึงก็คือเจ้า น้ำหมักพวกนี้นะครับถ้าเราผสมในสัดส่วนที่เหมาะสม นะครับมันก็จะช่วยในการปรับสมดุลของพวกจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะครับตัวดีๆที่มันอยู่ในดินให้เกิดความสมดุลกันเกิดขึ้นแล้วเจ้าพวกจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยแหละครับมันจะไปอยู่ตรงบริเวณรากของต้นไม้ของเราและมันจะทำหน้าที่ในการเกื้อกูลกันและกันเร่งการดูดซึมของอาหารสู่ต้นไม้เร่งการเจริญเติบโตและป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับต้นไม้ของเราครับผม ถ้าเป็นส่วนตัวผมเองนะครับผมผมก็จะเลือกใช้ตัวเจ้าน้ำหมักหน่อกล้วยนะครับผมหรือใช้เป็นหน่อกล้วยผสมกับไตโคเดอร์มาเนี่ยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าวันไหนหาไม่เจอก็ อี เอ็ม ครับผมก็เป็นตัวน้ำหมักที่ผมคิดว่ามันจะช่วยเรื่องของการเจริญเติบโตของเจ้าไอตัวไอตัวหน่อของตัวกวักมรกตนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า ผมเคยไล่ดู เคล็ดลับของ ท่านอื่นๆดูนะครับผมผมจะวิจารณ์เป็นทีละอันโดยบางท่านนะครับผมก็คือใช้เป็น เอ็ม เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมกับผสมกับผงชูรสนะครับความเห็นส่วนตัวก็สามารถใช้ได้นะครับผมตัวเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันก็มี บี หนึ่ง นะครับผมมี บี สิบสอง ซึ่ง มันสามารถที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากได้นะครับก็มีส่วนช่วยได้นะครับผมส่วนถ้าใส่ตัวผงชูรสเนี่ยมันก็มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตมันก็มีพวกเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะครับผมที่พืชสามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วก็อาจจะช่วยในการ แตกกอแตกกิ่งอะไรพวกนี้ได้นะครับผมแต่ว่า ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยใช้นะครับผมผมก็ใช้เป็นหน่อกล้วยหรือไม่ก็ใช้เป็นเป็น บี หนึ่ง เป็นแบบตรงๆเลยนะครับคือขวดน้ำยาไอ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับไอตัวเครื่องดื่มชูกำลังมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมก็ซื้อ บี หนึ่ง ให้มันตรงประเด็นไปเลยไม่ต้องไป หาไอถ้าเราไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปขวนขวายนะครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะมีพวกใช้กะปินะครับ เอ่อกะปิไข่ นมนะครับผมเอ่อผงชูรสนะครับผสมกันคือถ้าเป็นกลุ่มพวกกะปิไข่อะไรพวกนี้นะครับมันมี ตัว ตัวไซ นะไคโตซานนะครับผมจากไอ้พวกเปลือกกุ้งเปลือกปูอะไรพวกนี้นะครับคือกะปิกุ้งอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีส่วนผสมของกลุ่มพวกไซโตไคนินนะครับผมซึ่งไอตัวไซโตไคนินเนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนพืชตัวหนึ่งที่มันจะเร่งการแตกตาแตกดอกครับผมแต่ว่าไอ้กวักมรกตของเราเนี่ยมันมันเน้นการโตที่หน่อ มันไม่ได้เน้นการแตกตาหรือการออกดอกเพราะนั้นการที่เราใช้ไอ้พวกกะปิ นะหรือว่าจะใช้ผงชูรสเนี่ยจริงๆมันจะไปเด่นเรื่องของการทำการแตกตาการเร่งดอกหรือแตกตาข้างนะครับหรือเจริญเติบโตด้านข้างมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะเร่งหน่อผมคิดว่าก็มันก็ไม่พ้นนะครับผมเรื่องของตัวอ่าเป็นหน่อกล้วยน่าจะเป็นตรงประเด็นมากกว่านะครับผมกับ บี หนึ่ง อี เอ็ม ก็ยังพอใช้ได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไอ้พวกกะปิอะไรพวกกะปิผมไม่ได้ใช้ก็มันเหม็นนะครับเวลาที่ผสมเนี่ยมันก็แม่บ้านบ่นนะครับผมแม่บ้านบ่นว่าแบบว่ามีกลิ่นไอ้ตรงบริเวณสวนไอ้ที่เราเราผสม ทำดินทำสวนอะไรพวกนี้ครับผมก็ก็จะโดนบ่นเพราะนั้นก็โดยสรุปนะครับในที่ผมใช้เองเนี่ยนะครับก็นั่นแหละครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับแล้วก็กลุ่ม อี เอ็ม นะครับแล้วก็เร่งราก บี หนึ่ง สามตัวหลักๆนะครับผมในการที่จะเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็สลายพวก อินทรีย์วัตถุอะไรพวกนี้อ๋ออีกประเด็นหนึ่งนะครับกลุ่มในเวลาที่ผมใช้ตัวพวกไอ้น้ำหมักต่างๆเนี่ยมันจะไปสร้างไอ้ตัวแบคทีเรียหรือพวกเชื้อดีๆในดินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ sterilize หรือฆ่าเชื้อโรคทุกอย่างในดินได้แต่ว่าเราจะต้องให้ในดินของเราเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มีความสมดุลกันแล้วของไอ้พวกเชื้อ แบคทีเรียกับเชื้อราดีๆนะครับถ้ามันมี ความสมดุลนะครับเชื้อเชื้อดีเนี่ยนะครับอยู่มากกว่าเชื้อที่มันไม่ดีเนี่ยนะครับผมมันก็ เป็นตัวส่งเสริมทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันโตได้เร็วขึ้นนะครับ เอาล่ะครับผมอันนี้ก็เลยเป็นคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่า เราจะเร่งโตนะครับในต้นกวักมรกตเราใช้กลุ่มพวกฮอร์โมนตัวไหนหรือพวกน้ำหมักอันไหนดีนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าคิดว่าเห็นท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ผมครับผมแล้วก็อย่าลืม subscribe ครับผม ก็ ครั้งต่อไปก็จะมีคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆก็ยังเกี่ยวข้องกับพวกกวักมรกตนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้วางแผนไว้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการปรุงดินนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวพวกกวักมรกตโดยเฉพาะกวักดำด่างนะครับที่ผมเลี้ยงมาแล้วก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับว่าเราดูแลกันยังไงนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เอาไปประยุกต์นะครับใช้กันต่อต่อไปโอเคครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ